ผู้ฟังเอ๋ยใส่สมองคิดอ่าน วางแผนการที่ว่าไว้ อาศัยเฮือน เป็นเครื่องมือ นี่นะ ไอ้บอง
หนังจมปูดปูด
ขึ้นในเดือนสายแกงแขนดาวเครื่องดาดเดิน
บ่เคยเห็นหอดมือ
ฮอดมืออื่นงานบวชเพื่อนเขาจะได้ไปซอยงานเด้
หนาว
เฮ้ย
เอา
เมียงเหรอหมอ
มืออื่นงานบวชบักแช่วัดเด้ ผู้โตสิว่าไปซอยงานมันตี
เอาไหน งานบวชหมู่ทั้งที่น่ะ ชัยวัดเป็นคนดีหมู่คนศรัทธาเจ้า ผู้ใดเขาก็ตั้งอกตั้งใจไปงานบวชของชัยวัดกันทั้งนั้นแหละเฮ้ย หรือว่าตัวสิว่าไปสันติ
วิก็ไปแล้วเนาะ
ไอ้ม่งไปยี่บ่เจ้า
เอา กระตั้งถามเนาะน้องนุ่งบวชทั้งเทียบว่าไปจังไดฮักป่านน้องป่านนุ่ง ป่านมนออกจากหู้เดียวกันพุ่น
ปานลูกพ่อลูกแม่เดียวกันบุญละเนาะไอ้ม่งเนาะ
เออ
อ่อนซ่อนคักเนาะ
เอา
ไอ้โมง
แม่ง
สมสว่ามึงเจ้าเป็นคนดีบ่ไม่เล่ไม่เลี่ยมไม่หลีเนาะ
โอ้ยคนดีพอหาแต่มีเล่ห์เหลี่ยมดอก
แน่นอนอยู่แล้ว
ผิดกับคนบางคนอีกเลยว่าเฮ้ย คนบางคนเอาเปรียบหมู่ก็จริงประจบเจ้านายก็จริง
เอา
เฮ้ยเหตุงานมาสั่นเอาแต่นอนเว้น
ผู้ใหญ่อ้วนเตี๋ย
สิแม่นตัว
เอา แล้วหมู่คนที่โตวานั้นเป็นไผ
อ่ะ
เฮ้ย มันเป็นไผก็ตามสั่ง แต่ถ้าหากว่าเขาบอกหมูโตฟังแล้วนะ <laughs> หมูโตหาบอกสู้กับฟังดิ
โอ้ย เจ้าเขาสิไปเว่าสู้เขาฟังเห็นหยัง
จากละมึงแหงไป
มันบ่แม่นเรื่องของเฮาบ่ยุ่งบ่เกี่ยวอิหยังกับเฮาเลยแม่นบ่ไอ้โมง
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่คนโซโล่
ไอ้
มันแม่น
ใส่แล้ว
มอง
คนสลอใส่แหลปานนั้นนะ
ว่าบ่เกี่ยวมันก็เกี่ยวแน่อยู่ดิ
เอา
เพราะว่าเขาเฮ็ดงานร่วมกันแม่นบ่ เฮ็ดงานนำกันสุขุสุคนนี่แต่บางทีมันเอาเปรียบหมู่เนี่ยให้ถามเลยเถอะ หมู่โตมาอยู่จักปีแล้วเจ้ามาจักปีแล้วไอ้โมง
เท่า10 กว่าปีแล้วได้เฮ้ยลงที่ว่าเนี่ย
ไว้10 กว่าปีแล้ว
นั่นละ มาอยู่10 กว่าปีมุเจ้าได้หยังเอา ขนาดบักอันนี้มาอยู่บ่ทันพ่อปีนี่ มันสิบวช พอเศรษฐีขายง่วยมัน เงินตั้ง50,000ไปซอยงานบวชมัน
ปาด
ซ้ำว่าน้ำสึกออกมาแล้วนะ สิยกลูกสาวให้อีก
เอาอยู่นี่ต้นไม้ ถึงบักชัยวัดเป็นบ่นี่
เว้ยก็สิบอกเดียวเถอะตัว
ยกพิกุลให้ตัวเนี่ยสมาสัน
สิยกเพชรกูได้ไหม
ปาดตัวกูมาอยู่10 กว่าปี ไปตลาดคลองถมนี่
เออ
พ่อขอเงินจัก100 200เนี่ยไปหาซื้อเสื้อผ้านะบ่ให้กูจักเสีย เบื้องเปียงกูใส่เก่งตัวเก้าตัวรหัสอิงติ้ง
ก็แม่นแล้ว ขอเงินพ่อไปซื้อกางเกงย่ำได้ซื้อแต่กางเกงเด็กหน่อยมาใส่ไว้ล่ะ
เออ
บ้า
มันก็ฮัดนั่นแล้ว
ซ่อมมึงแล้วก็ส่งคือคำที่โตว่า
บ่ให้
เออ
พวกเฮาสามสี่คนตาสว่างแล้วสมัครแค้นบัดคิดเห็นที่แท้ บักใช้วัดมันเป็นปานี่ตี เฮาเสียจังไดกับมันดีหึ
เอา คำมันปาดนี่แล้ว
สู่หัวตั้งหัวเมื่อทิ้งติ
ใครอยู่มือนี่มันนับกูใส่น้ำ
เออ
คันมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ พวกเขาสิไปสนับสนุนเนี่ยให้มันได้ดีอยู่ติเฮ้ย
เออ
มันเฮ็ดกับพวกเขาได้ เฮาเนี่ยก็เฮ็ดกับมันได้คือกันล่ะวะ ให้โตหาวิธีกำจัดบักชัยวัฒน์ออกจากบ้านของพ่อเศรษฐีไปเลย พวกเขาสามสี่คนเนี่ยสิไปคดถือหางตัวเอง
โว้ย จะว่าถือหาง
ไม่หยังให้ว่าจังไดสั่น
เข้าข้าง
เออเฮาสิเข้าข้างตัวเองวะ ว่าจังไดว่านำกัน เฮ็ดหยังเฮ็ดนำกันเนาะ
เดี๋ยว เอาจังสี่
เอาจัง
เขาวางแผนการล่วงหน้าไว้แล้ว เงินพ่อเศรษฐีขายงัวได้ 50,000 น่ะ บ่ทันให้มันจักบาท เฮาก็ไปหลอยมา ไปปล้นเอามา มาแบ่งกันใช้ แล้วก็วางแผนว่าบักชัยวัฒน์เป็นคนปล้น ส่ำนี่มันก็เรียบร้อยแล้ว
อ้าว แล้วมันสิยอมรับไปจังใด บ่มีหลักฐาน บ่มีพยานอีหยัง ไผเขาสิมายอมรับ
นี่
อีหยัง
ผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุล นี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญ
ของผู้ใด
ของพิกุลที่มอบให้บักชัยวัฒน์ เขาไปหลอยมาตอนเขาจิกกันอยู่เถียงนา
อ๋อ
นี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญ ขอแต่ว่ามุโตนะ ร่วมมือกับเฮามันดีก็แล้วกัน ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด เข้าใจบ่ ถ้าพลาดหมายถึงคุกนี่กูสิบอกให้
คุกเขาเอาไว้ขังหยังวะ
ขังหมามั้ง
นี่เดี๋ยว สิคิดหนัง สิเฮ็ดหนังนี่คิดให้รอบคอบก่อนแหม
ไม่หยังอีกบ่
เอาความคิดซั่วๆนี่มาอาศัย พ่อแม่เคยสอนบ่
บ่สน ไปบอกกับมัน
เอา
เอาไอ้โม่ง เจ้าเป็นพี่น้องกันกับผมแม่นบ่
เอาก็แม่นนั่นแหละ
มาเฮ็ดงานก็มานำกันแม่นบ่
อ่ะ ก็ถูกต้อง
อีพ่ออีแม่บอกให้ถิ่มกันบ่
ก็บอก
เออ เฮามาเฮ็ดงานนำกัน เฮาลงเรือลำเดียวกันแล้ว เฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดนำกัน
เออ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเรื่องซั่ว เรื่องบ่ดี
อุ้ย เจ้าสิมากลับอกกลับใจกลางคันแบบนี้บ่ได้
เซา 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 อย่าเว้า
แม่น
ไอ้โมง เจ้าบ่
มีหยังดีเป็นอ้ายหมู่ก็ต้องสั่งต้องสอนน้องนุ่งติล่ะ พ่อแม่ก็บอกมาสั่น เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อ
ห่วย
อันนี้เรื่องบ่ดีก็จังบอก
โอ้ย
ถ้าเหตุการณ์นั้นเป็นจังซี่นี่ เอาจังซี่ เสี่ย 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 เสี่ยอ้ายนี่
เอาไง
ว่ามา
เอาหยังบาดนี่
ปล้นแม่งมื้อแลงนี่โลด
เฮ้ย คันเว้าส่ำนี่มันก็แล้วแล้ว
ตกลง เจ้าเป็นหัวหน้าหมู่เด้อ
บ่ฮู้จักฉายากูติ
ฉายาเจ้าอีหยัง
ใหญ่บ่ฮู้จักความ กูนี่ละ
เฮาจะ
ไป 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 ไป
กันกลางทางเด้อหมอ
เอ้ย ไป
วางแผนให้ดีก็แล้วกัน ปฏิบัติ
ฟังให้เป็นคติเพิ่ม พอเสริมความฮู้ทาน คบคนพาลสิเดือดร้อน คราวหลังคุณสิวุ่นวาย เลยกลายเป็นผู้ร้าย เชื่อคนง่ายหลงผิด คบบัณฑิตสิพาเฮา ฮุ่งเฮืองเจริญรุ่ง
ถูกเขาจูงตามกล สนสะพายปั่นงัวตาง เดินตามเขาทุกบาทย่างเฮาหลงทางตาบอดแล้ว แนวเสียลู่แม่นเหลี่ยมลาย วางแผนการซัวลาย เวลาแม่นก็เลยเดินพากันไปขโมยเงินบ่อยู่รอให้มันซา ดอกพิกุลกับผาเตรียมมาวางไว้ข้างที่
เออ
มันสั่งหมอเอานี้มีหลักฐานเป็นสิ่งอ้าง ทางสิพ้น แม่นบ่มี นี่นะ
เนี่ย
กูนี่อ่อนขวัญใจมหาชนอยู่เลย เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เอาผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เพลงนี้มอบให้พี่นางมาจากขอนแก่น ว่าท่านเฒ่าดอกแต่ว่าเฒ่าเฒ่า ผู้นั่งอยู่ข้างหน้า
บ่ทันเฒ่าเนี่ย
เหลือใจแค้นหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มส่ำนี้ คนฮักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากสิมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด ทุนบ่หลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จดเหนือลงเมื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เหลือเปลี่ยวใจนอนแลง
ไม่หยังนี่เนี่ย
เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้า 40 ปลายไฟยังแดง งามส่ำเฒ่า สาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่ง
ยามมาใส่
แทงใจ
ไปน้อง
สาวส่ำนี้ 40 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมา เจ้าคงจะงามสมสาวได้ บุญผลาอ้ายถืกใจคักฮักสาวเฒ่า ห่างหรือห่างว่าอ้ายจะมาเอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนานำพาให้เฮา โอ้ยฮักสาวเฒ่า บ่ได้เจ้าคงบแต่ข้า ขอบคุณครับ จะกินหลายแล้วเด้อเบียร์ กินเหล้า 40 หลายๆ จังสิเมา เหมือนบุญบันดาลได้พบปานสาวเฒ่า อายุเจ้า 40 ปลายไฟยังแฮง งามส่ำเฒ่า สาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แฮงแทงใจ สาวส่ำ นี้40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมาเองเจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลายถือใจคักหักสาวเท่า ห่างหรือมาว่าอ้ายจะไม่เอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำพาให้เอาโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงตกแลกตายเอาไป500ตัวจะที่ฮอดกรุงเทพไหม ขอบคุณครับขอบคุณแม่โสดเด้ออายุมันวันยืนเด้อแม่เด้อ
คนอีหยังมาเป็นตาสังเอาให้ประทับใจหลายยิ้มฝีปากบางบาง เธอกี่คนแล้วนะย้อนนวลลงทางเอวบางบ่เอินคืนใจหนึ่งปืน
ใจหนึ่งฝืนอีกใจก็จดจ่อหลับลับหล่อหล่อพอวุ่นวายสับสนอยากป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มายนแต่คิดรู้ตนลูกหนึ่งคนไผสีเอา
ฟังคนเบา
บันผัวหาเงินให้ใส่ทำไผก็บ่บางลูกก็จ้างให้คนอื่นดูแลว่าแว่แว่เสียงดังเพื่อต่างหวังใจลำ
ฟังคนเบาตา
มีเจ็ดมือปอง
เอาเมียผีคิดจนตายคือผู้ไตขอบดงโง่คงที่เดิม คิดอยากเริ่มเอาคนใหม่มานอนเคียง
ก๊อบ ก๊อบ
และเป็นเพียงความฝันหวั่นใจในคำเว้า
รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักสาวผมสั้นแต่วันแรกเจอ
แต่บอกเป็นเตือนใจบ่ให้เผลอ
เอาอย่างนี้ไหมเออได้บอกขอถามก่อน
เลิกกับเขาเจ้าต้องเอาอีหลีอย่าให้เลิกฟรีอายคงมีลูกอ่อน
ขวัญใจมหาชน
ที่แน่นอนตกลงกันก่อนก่อนค่อยนอนสมอง
ยานมาเป็นมันเป็นกำพร้า ใหญ่ขึ้นมาขาดแม่ยังพอ
หมดแล้ว
ตกลงไปเงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวลละออได้บอกขอถามก่อนนอนฝันพ่ออีหลีบอกที่คนว่าที่ป้าแม่บากเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากว่าเดียวสิเลิกเกี่ยวกับเขาเว่าอีหลีเด้ชาย ปล่อยเบื่อหลาย โอ้ยเมียเขา
ครับ ก่อนมักเมียเหงา มอบให้แม่กบพม่านะครับเด้อ
เอาฟอนอ่อนๆแม่บ้านมาจากหนองบัว
โอ้ยเดทางความว่าคนมันวนมาหาว่องนอกแต่เมียเจ้าของมันเจ้าจ้องเมียเพิ่น ตานางเอ้ย เจ้าบ่สูงจะเกิดเมียเพิ่นหายใจซ้ำ ได้ต่อทางไปลงบ้านก็เกียก็เมียเขาคนไข้สิ ผัวหลวง สมใจจันกันเอาคักแก่ ลานางเอ้ย ผัวจะมีคักแก่บ่แก่จังดำ บ่อาบน้ำกันดวงนางใจกลางในมันสุมดังไฟมันร้อน ตอนนั้นใด ตอนนั้นใดมีเมียดังปี ลานางเอ้ย แม่จะไปละตีตามเที่ยวใด มาบ่ให้เดนอนดวงสิขอความตาใสว่าบ่ใจแล้ว ก็เป็นแก้วใจใน